วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมไม้ล้อมมาแรงดอกสวยทรงพุ่มเท่ๆหาตัวจับยากอีกสายพันธุ์หนึ่งเลยนะครับเขามีชื่อว่าสนเกวิเลียนะครับอย่างต้นเล็กเนี่ยดอกสีชมพูความสูงจะอยู่ที่ราวๆเมตรห้าสิบนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณสามใบเทากับหนึ่งใบม่วงนะครับ ส่วนต้นใหญ่เนี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณเกือบสามเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่แปดใบเทากับหนึ่งใบม่วงนะครับถือว่าราคาสูงเอาเรื่องเลยนะครับ แน่นอนแหละก็เพราะว่าเขามีถิ่นกำเนิดมาจากทางฝั่งออสเตรเลียนู้น และจัดอยู่ในสมาชิกวงเดียวกับต้น Silver Oak นะครับที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ และเท่าที่ทราบเนี่ยเจ้าสนเกเวเลียเนี่ยครับเขามีถึงแปดสายพันธุ์นะ และมีสีสันแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับซึ่งในประเทศไทยแล้วมีอยู่ทั้งแปดสายพันธุ์เลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะดอกเขาสวยมากนะครับในแต่ละสายพันธุ์นะครับขอบคุณครับ